เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยเร็วๆดิมึงก็นั่งดิ
บูเร็ว บูเร็ว
เชี่ยผม
ช่วยกูด้วย
ช้ามาก
มาเร็ว มีสองลูก
อยู่ยันพรุ่งนี้กูบอกเลย อยู่ยันพรุ่งนี้ ดูบอทนี้ถ้าบอทตายก็คือมันมาเว้ยมันมา
มาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยบอมมาแล้ว มาแล้ว
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอดใจไว้
ดี อุ้ย อุ้ยเฮ้ย what the fuck
ไอ้ยี่สี่โมดอก
โอ้ย
หลุดเลย
ปาไปหาพ่อมึงเหรอ
เฮียฮาว่ะเหี้ย
หาบักไอ้เหี้ยกูดักไฟ
自分の過去にとらわれ迷ってそうじゃないよと言い聞かせて全てを自由に操れるかなんてわからないよと空は霞んで世界はどこ僕の手のひらに残る大事なもの忘れない記憶何度でも君を守り抜くと叫んで巻き戻しの中掴んだ愛はそう話はしないから散りばめた想い今一度きりの願いで次への僕に託したよいつかの約束光の道しるべになる誓いをさ君のため最後まで涙さえ力に変えてきっと描いてた望む未来へつなぐよ。
โอ้ยเยอะ
มันบอก mid to B ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้สัตว์ไป
ก็มีทูบีไง
แล้ววิ่งมาทำเฮียจะถึง A อยู่แล้วไอ้สัตว์
เป็นแพนดิ
ไม่เขา
โอ้ยโอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ไอ้เหี้ยซีโฟบุกเอไม่ได้เหรอ มึงออกปานเพื่อเหี้ยเนี่ย
โอ้โหแม่ไอ้เหี้ยแผนลับไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเล็มกูจะตายละ
ไม่มีไข่เลย
กูจะตายแล้วเนี่ยเล็มกูเฮ้ยห้องมืดห้องมืด
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอามีดไปจ้วงไม่ถึง
ไอ้เหี้ยมีห้องมืดด้วยเหรอ
เออ
แอนติ แอนติ
ไอ้เหี้ย
Why no cover?
ลาก่อนเลยซู บารุคุง
Oh my god, can any of you shoot?
เทเวศเร็ว
เงียบเงียบ
ขวาเฮีย
ปล่อยแสงปล่อยแสง
We boost.
ปล่อยแสงไป แล้วไม่บุกเข้าไปวะ
อยู่ไหนวะ
ไหน
ห้องมืดอะห้องในอะ
ซ้ายขวาซ้าย
อ่า
Shoot! Straight! Oh my god.
ชื่อ
Yeah.
จี
Yeah, look at the map. Oh my god.
แพนดิแพนดิ
Look at the map พี่อะไรมึง น้องแก
แหลกว่ะ
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเอมิลี่อ้าย เอมิ ลี่
Oh, great job!
ไอ้เหี้ยให้กูขึ้นบันไดหน่อยก็ไม่ได้
ไหนวะ
หวยโคตรน่าหีเลย
มึงกูทำกูช่วยชีวิตมึงกี่รอบแล้วไอ้สัตว์นี่ไม่ได้ทวงมึงคุณนะเว้ย
เออ
เดี๋ยวไป
เออ
ใครแฟดเนี่ย
โอ้ยเฮียไอ้สัตว์ ไอ้เฮียเล็มรับกระสุนแทนฝั่งกระตูมึงเป็นพวกกูปะเนี่ย
มึงยิงกู
ไม่เลยที่จัดเขาแฟดทำไมวะ
กูแฟดไม่ข้ามเลยกูขอโทษ
ไม่ทำไมต้องว่าเล็มด้วย
เออบุกว่าเมียซูบารุเหรอ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เหี้ยตอนแรกมึงชอบข้างหลังมี
ไอ้เชี่ยวคุยเล็มไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงหน้าแตก
บอดี้บ็อก
บอกพ่อมึงไม่ใช่ตีเป็นบอลลีบอล
อยู่เอทางขวา
เฮ้ยมันมาแล้ว
มึงเอาออฟเข้าไป
มึงถามคนที่เป็นฟังกระสุนเถอะ
ลาก่อนซูบารุคุง
กูจะอยู่รอดเว้ย
ชาติหน้ามีจริงคงได้เจอกันรักที่สุด
ยัดแค่มีรักที่สวดได้ เริ่มมือ เริ่มมือ
อ่า
มันอยู่ไหนวะ
กูแหลกอ่ะไม่หลุดละจังหวะอย่าแฟดนะ
เฮ้ย โอ้โอ้เป็นยิงใหญ่เลย
อ้าวไอ้เหี้ยอย่าสูรู้
ซูบารุต้องปกป้องเมีย
ยิงแม่งหน้ายับเลยเนี่ย
ซูบารุคุง
ว้า
โอ้ย
ไอ้แม่ง
อ้า มันไปแล้วไอ้เหี้ยมันไปแล้วเฮ้ยสัตว์มีปืนมีปืน
โอ้พี่มันราคาแพงอยู่นะ เอ้า
เนี่ยไอ้เหี้ยก็
ค่าเอมิเลียไหมอ่ะ ค่าเอมิเลียไหมอ่ะ
แบงค์เอาปืน
แต่มันเป็นไวเลส
เอาอีกคนเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวหลุดนะเว้ย
ค่าเอมิเลียทำไมอ่ะอยากจะยิงมึงอยากจะขาดปืนกูสั่น
ไม่แต่มันเป็นไวเลสไงที
ว้า แป๊บหนึ่งพี่
บังมันไว้บังมัน
มาดิครับ
เอมิเลีย
เล่นกันเนี่ย
เนี่ยเรามาสนทนาภาษาดอกไม้กันอยู่ในฐานนี่แหละ
คิดว่าใครจะตายก่อนวะเลย มันมาแล้วไอ้เชี่ยบอทมาแล้ว
ดูแต่บอทไปแล้ว
บอดออกลุย
อย่าไปยิงให้เขารู้
โทษโทษโทษ
อีดัก
แอปวิน
ซูบารุคุง วันนี้เราไปเดินเล่นในหมู่บ้านกันเถอะ
อย่าเลยวันนี้หมู่บ้านให้ปลอดภัยเชื่อกู
ทำไมล่ะ
เนี่ยนั่นถือออฟไปอีกแล้ว
อืม เนี่ยเราอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ แอบแอบ ซูบารุคุงหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว
เอาเหี้ยกว่าหมู่บ้านอ่ะเขาสอนกลางอาเขตทีได้
เออ ซูบารุคุงเนี่ยอยู่กันสองคนพอเนี่ยเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว
มีมาไอ้สัส
บ้านเล็กมั้ง
เข้าบ้าน
ไม่มีจะกินหรือไงเนี่ย เนี่ยเฮ้ยหลังบ้านดีกว่าเรม
เออ
ทำเหี้ยกันหลังบ้าน
เออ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 หันตูดมาแล้วซูบารุคุง เออเออเอ
เฮ้ยมีคนมา
เสียงแม่งโคตรหืนเลย
ใครแอบดูเปล่า
เฮ้ยมาแล้ว
เพื่อนไอ้สัตว์เพื่อนเดินออกไปเร็วมึงใจเย็นเดี๋ยวบอกหัวแตก
ไม่ออก
จ่อไม่หัก
ไม่ออก
จ่อไม่หัก
ไม่ออก
มันมาแล้วเพื่อน
ไม่ออกกูก็ไม่ออก
ก็ไม่ออก บูท
บูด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  เฮ้ยจะขี้ลงนี่เร็วไอ้สัตว์จะแย่ตูดไม่เอายอม
โอ้ นี่มันตื่นซูบารุคุง
มึงเชิดชูมันก็ทั้งตัวกูเลยนะ
เพราะว่าเรมน่ะ ชอบทุกส่วนที่เป็นของซูบารุคุงเลยไง
เฮ้ยเก็บทุกคำพูดแล้วมึง
นี่มันคาลิพาน
เอ้า
มันมาแล้ว
เชี่ยอะไรกัน
แอบแอบ
รีแลกไอ้สัตว์ที่บอกเลยว่ารีแลกมาก เดี๋ยววะ มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยถือออฟด้วยไม่ใช่ออฟนะเว้ยมันถือเค้กคันมาเชื่อกูไหม
เจอกันเลยเหรอเจอกันเลยเหรอ แหลมเปลี่ยนกันที่ได้ไหมมึงยืนแทนแล้วกูนั่งมองมึง
นี่เดี๋ยวเรมแอบหลังต้นไม้เองค่ะ
อ้าวไอ้สัตว์ มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
แม่งเหมือนตั้งป้อมปราการเลย
โอ้เปลี่ยนทีมแล้ว
บ้านปลอดภัยวันพรุ่งนี้ต่อไปกูไม่ไปอยู่ดี เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยเร็วๆดิมานั่งนี่
บูทเร็ว บูทเร็ว
เชี่ยโม
ช่วยกูด้วย
ชาวบ้าน
มีสองลูก
อยู่ยันพรุ่งนี้กูบอกเลย อยู่ยันพรุ่งนี้ ดูบอทนี้ถ้าบอทตายก็คือมันมาเว้ยมันมา
มาแล้วเนี่ยเฮียบอมมาแล้ว มาแล้ว
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมันจะไว้
ยิง อุ้ย อุ้ย เฮ้ย what the fuck
ไอ้ที่บอล
โอ้ย
หลุดเลย